ครับขอสตาร์ท วิธีการสตาร์ทครับผม
นะครับนี่ครับดึง
ดึง
อันนี้คือตัวควบคุมการเปิดสวิตช์ปิดเปิดดึงออกมา
โอเคครับ มาดูเลยครับอ๋อมันเป็นเป็นตัวดึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับดึงออกมา
โอเคครับนี่คือปัดเปิดรอบแรก
ปึ๊บ อย่างแรกก่อนก่อนที่จะเปิดเราต้องเช็คก่อนว่าไอ้ถ่านที่เราใส่เข้าไปเนี่ย
อ่า โอเค
มันใช้งานได้ไหม
โอเคเออ
ให้เรากดมันจะมีเสียงออด
อ่าโอเคครับ
ถ้าไม่มีเสียงคือถ่านหมด
โอเคครับได้ครับ
ถ่านต่อไป ใช้ได้ต่อไปก็เริ่ม
ได้ ต่อมาอันที่สอง
ดึงสวิตช์เปิด
ครับ อืม
กดปุ่มปุ่มกดปุ่มเดิมค้างไว้
ครับผม
แล้วก็
ปั๊ม
ปั๊มครับ
สตาร์ทเสร็จตัวนี้คือตัวพ่น
อันนี้คือเป็นตัวควบคุม
อันนี้คือตัวควบคุม
การปล่อยปล่อยสารเคมี
ครับตัวควบคุมน้ำยา
อ่า
โอเค
โอเคครับอ่ะเริ่ม
ลองสตาร์ทแล้วปล่อยด้วยนะคะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวหันปากบอกมาทางนี้นะครับ
ได้ครับ
ครับผม ได้ครับโอเคครับอย่างนี้เลยครับ โอเค
ปกติครับ
เมื่อกี้แค่เป็นน้ำมันไหลใช่ไหมคะเป็นน้ำไหล
เป็นน้ำมันเฉย แต่เราจะมีเป็นตัวย้ำ